ท่านผู้ว่าครับกรณี กรมควบคุมโรคเขาประกาศมาว่านครศรีธรรมราชเนี่ยมีติดหนึ่งรายไม่ทราบตอนนี้จริงหรือไม่แล้วก็เรามีมาตรการยังไงครับ
ครับอันนี้ก็ต้องเป็นความจริงนะครับเพราะเขาเป็นมีหน้าที่โดยตรงนะ คือจังหวัดเราเนี่ยทราบเรื่องแล้วแต่ว่า ต้อง มีการพิสูจน์ นะครับผลซ้ำจากจุฬาโรงพยาบาลจุฬาก่อนนะจังหวัดเลยไม่ได้ให้ข่าวอะไรมากไปกว่าบอกความจริงนะครับว่า ในส่วนของระดับโรงพยาบาลในเขตจังหวัดเราในโรงพยาบาลท่าศาลาเนี่ยนะครับได้ตรวจพบ ผลเลือดเป็นบวกนะฮะแล้วก็เป็นเชื้อนี้นะแต่ว่าเรายังประกาศยืนยันไม่ได้จนกว่าส่งผลไปยังจุฬาและจุฬาตอบกลับมานะจุฬาก็พิสูจน์ว่าใช่นะครับบวกซ้ำก็กรมควบคุมโรคก็ทราบเรื่องนี้นะครับก็จึงได้ ประชุมแล้วก็ประกาศออกมาพร้อมกับจังหวัดอื่นๆครับ